บานาฮิลเป็นเสมือนโลกใบน้อยๆที่หมุนรอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา เป็นโลกที่เต็มไปด้วยสีสันอันสวยงาม และความสนุกสนานรื่นเริง มีเกมการละเล่น การเต้นรำตามจังหวะดนตรี ตามเสียงกลองที่รัวกระหึ่ม เสียงดนตรีบรรเลงอยู่ตลอดเวลา มีงานศิลปะ ทั้งวันและทั้งคืน ใน episode สุดท้ายของบานาฮิล จึงขอนำเสนอมุมมองที่แตกต่างกันออกไป สิ่งปลูกสร้างที่สวยงามถูกสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ ท่ามกลางชีวิตของคนทำงานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ สายรุ้งที่สวยงามในยามเช้า ความสวยงามบนบานาฮิลถูกจัดวางอย่างลงตัวและน่าหลงใหล ผ่านการทำงานอย่างเอาใจใส่ของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง การเติมเต็มที่ว่างภายในจิตใจ ย่อมต้องอาศัยสถานที่ที่เงียบสงบ Tru Vu Tea Conner คือร้านน้ำชาบนภูเขา เป็นสถานที่ที่เรียบง่าย เหมาะสำหรับการพักผ่อน ที่นี่มีชาให้เลือกหลากหลายเมนู โดยมีสาวน้อยเป็นผู้ชงชาให้ เราเลือกเป็นชาพุทราจีนนะคะ เป็นชาที่หวานหอมกลมกล่อม เราได้จิบชาชมสวน ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย ก่อนที่จะไปชมวัดที่ด้านบนนะคะ เสียงระฆังเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติให้ระลึกได้ถึงปัจจุบัน ที่วัดประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์อยู่ตรงศูนย์กลาง ด้านหลังมีศาลเจ้า ที่นี่สร้างตั้งแต่ปี 1931 ปัจจุบันประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิม ศาลเจ้าในประเทศเวียดนาม นิยมบูชาเทพธิดานะคะ จะเห็นได้ว่ามีเทพธิดาอยู่หลายองค์ด้วยกัน แต่ก็ยังมีเทพจันทาและไฉฉิงเอี้ยด้วยค่ะ และเสือแห่งบานาฮิล และยังมีเจดีย์ขนาดใหญ่สูงถึง 9 ชั้นด้วยค่ะ ด้านหลังศาลเจ้ามีศาลาขนาดใหญ่ ตรงกลางจะมีแท่นหินหกเหลี่ยม จารึกบทกลอนอันไพเราะ บทกลอนพรรณนาถึงธรรมชาติอันสวยงามบนบานาฮิล และสถานที่ที่พลาดไม่ได้ก็คือหอระฆังนะคะ พื้นที่ชั้นล่างของหอระฆังประดิษฐานพระอรหันต์ 18 องค์ ที่ชั้นบนมีระฆังขนาดใหญ่ ที่ตีด้วยหุ่นยนต์ ในเวลาทุกๆ 3 นาทีนะคะ บนหอระฆังสามารถชมวิวมุมสูง ตรงนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดในบานาฮิลเลยนะคะ บานาฮิลเป็นเหมือนเมืองย่อมๆที่รวบรวมทุกอย่างไว้อย่างครบครัน ขอประมวลภาพความงามของบานาฮิลทั้งหมดไว้ในภาพสุดท้าย สวัสดีค่ะ